เดินก็เดินไม่ไหว
เรียกเขามาดูโทรศัพท์หน่อย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ผมไม่ต้องเดินตามไม่ต้องตามขนาดนี้
เดินวนก็ได้ครับปู่
บ้านที่ยังเสียหายยังเริ่มจาก
ตามตามรอยพ่อนี่มันลำบากเหลือเกิน ไหนอะหลังไหนอะ
เนี่ยฮะไล่ลงไป
เอ้าพาไปดูหน่อย พาพาไปดูหน่อยตรงไหน
ไอ้นี่นั่งเหล็กใช่ไหม
ครับ
เคยเห็นในทีวีนี่ได้เจอของจริงท่านปลัดอบต
อ่า
นี่
มาดูบ้านที่เขา ตรงนี้หมู่ไหนอ่ะ
หมู่สามครับเขาน้อยครับ
หมู่สามเขาน้อย อ้าวพาไปดูหน่อย มันมาไงมันทำไมโอ้น้ำมันมาข้างหลังนี่ใช่ไหม หมู่สามเขาน้อยอันนี้เป็นที่อะไรอ่ะ
ที่ป่าครับ
เหรอ
ไม้เรียกป่าไม้มาสักคนที่ป่าสงวน
แล้วจะถ้าจะปลูกปลูกได้ป่ะล่ะ
ก็นี่เลยนี่เลยนี่แหละคือปัญหาเบื้องต้นอยู่กำลังหาพื้นที่
ตอนนี้หาทางแก้ปัญหาก็ได้ครับ
ได้ไง
ก็คือว่า ในเบื้องต้นเนี่ยดูเงื่อนไขของพื้นที่ก่อน เงื่อนไขของพื้นที่ว่า พื้นที่ที่จะสร้างเนี่ย ผิดระเบียบผิดกฎหมายไหมก่อนก็คือจะแก้ปัญหาเขานะครับ ถ้าเกิดไม่ผิดอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย มีช่องทางที่ว่าทางคณะกรรมการที่จะตั้ง จะช่วยเหลือ
คณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าคณะกรรมการ
ของอำเภอ
อำเภอตั้งมาครับ
แล้วแล้วในเขตบริเวณนี้หมู่นี้มีพื้นที่ที่ไม่ผิดระเบียบมีไหม
อ่าเป็นอย่างนี้เงื่อนไขเงื่อนไขที่ว่านี่ก็คืออย่างสมมุติว่ากรณีที่เขาขอความช่วยเหลือนะกรณีที่ว่าบ้านประสบภัยแล้วก็ซ่อมใหม่เนี่ยสามารถที่จะดำเนินการตามขั้นตอนได้ก็คือมันไม่ได้เป็นการสร้างใหม่
เออ
แต่ว่าไม่ได้เป็นการบุกรุกป่าไม่เป็นการทำ สร้างอะไรนี้
คือถ้าที่เดิม
ถ้าเป็นที่เดิม
ที่เดิม
หลังเดิม
ใกล้เคียงขยับมาสิบเมตรยี่สิบเมตร
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าเออมันเสียหายทั้งหลังอ่ะ
อ่ากรณีเสียหายทั้งหลังเมื่อเมื่อกี้ก็มีนะครับทีนี้ก็มีช่องทางให้เขาว่ายังมีที่ตรงอื่นไหมที่ไม่ไม่เข้าข่ายอยู่ในพื้นที่ลักษณะนี้
แล้วพื้นที่นี่มีเสียหายทั้งหลัง
นี่ครับ
หลังตรงไหน
ตรงนั้นที่อยู่ขวางทางน้ำอยู่ตรงห้วยพอดี
เรายังไปไม่ถึง
ทีนี้ที่ที่ผมยังเรียนตรงนี้ว่าที่เราจะไปหน้าเจ้าเนี่ย มันจะไปทะลุไม่ออกสุราษฎร์แล้วก็เข้าหน้าเจ้าได้เลยแต่ว่าถ้าเราจะไป ไปทางนึงเนี่ยมันต้องออกไปทางเดิมแล้วก็ไปไปอีกสองสามตำบลของชุมชน
ไปหน้าเจ้า
ถึงจะไปเข้านกปีตำอีกทีนึง
ไปหน้าเจ้าแล้วไปสุราษฎร์แล้วก็เข้านพิตำได้เลย
ใช่เข้าหน้าเจ้าแต่ว่า ไอ้ตำบลที่ของที่ชนที่ยังมีเสียหายทั้งหลังอยู่ยังมีหลายหลัง
ก็
ยกเว้นว่าจะจะเอาตรงนี้เอานกพิตำแล้วก็แผนพรุ่งนี้ก็มา มาเอาเก็บทาง
ก็ได้
ชนใหม่
อย่างนั้นก็ได้ เอออย่างนั้นมัน
ว่าตรงนี้มันใกล้นะฮะ
อืมอืม
แต่ถ้าเราตีกลับไปเนี่ยโอ้โหเป็นเป็นร้อยกิโลอ่ะ
เป็น เอออย่างนั้นก็เอาตามนั้นทีนี้ปัญหาตรงหมู่นี้มันมีบ้านเสียหายทั้งหลังมี
เมื่อกี้ที่ว่าผมยกตัวอย่างครับคือคือตรง
หลังหลังหลัง
หลังนี้หลังหนึ่งแล้วก็
ครับ ทางนี้เลย
ไอ้ข้างล่าง
แล้วจะไปปลูกตรงไหนอ่ะข้างนี้
ตรงโน้นเนี่ย
เนี่ยเนี่ยกำกำลังจะหาที่กันอยู่แล้ว
คือคืออย่างนี้ครับเมื่อกี้เบื้องต้นเนี่ยหลังตรงโน้นที่ว่าคือเขาสร้างขวางทางห้วยอยู่ทางน้ำ
ไหนอ่ะ
นะแล้วต้องออกแน่นอน
ถึงแม้เขาจะสร้างอีก
ที่เดิมอ่ะ
ก็จะต้องประสบภัยอย่างเดิมอีกเพราะว่าขวางอยู่ที่เดิมเนี่ย
ไม่ได้ต้องออกต้องออก กรณีนี้ก็คืออยู่อยู่พื้นที่เสี่ยงอยู่เหมือนเดิม
ทางน้ำ ครับ
แล้วตรงนี้
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ยังไงก็อยู่ไม่ได้นะตรงนี้ก็ต้อง
บ้านของบ้านบ้านหลังนี้
บ้านบ้าน
อ๋อไม่เจ้าของบ้านเหรอ
คือคือตอนนี้อย่างหลังตรงนี้นะครับ
อารูพยาเนี่ย
เขาก็มีที่สำรองมาแล้วอยู่นอกเขตปลอดภัยด้วย
เลย
ครับก็คือสบายใจได้แล้วตรงนี้
ที่ใครอ่ะ
ที่ของภรรยาครับ
อ๋อ
อย่างข้างหนอกันนะ
อ้าวแล้วแล้วหลังนู้นอ่ะ คนละหลังหรือของเราด้วย
ครับคนละหลังครับ
อ่า แต่นี่บ้านนี่ปลูกไว้คือไม่ได้อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ ก็อยู่ก็มาอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ
อืม อันนั้นที่ปลูกใหม่ขึ้นมา
อย่างกรณีหลังตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นเขาก็เขาบอกว่ามีอ่ามีคนจะยกที่ให้เขาแล้วด้วย งบที่ที่ทางรัฐบาลจะช่วยเหลือก็สามารถที่จะไปสร้างตรงอื่นได้ครับ
ที่คุณจะแนะนำให้ไปดูหลังตรงนู้นเลย
ใช่ครับที่ว่าที่ว่าขวางขวางขวางไม่ไม่ไกล
ไกลจากตรงนี้ไหม
ไกลไหม
เป็นเป็นเป็น
ไม่ไกลเท่าไหร่นะ
อ่างั้นเดี๋ยวไปดู
ครับ ครับครับได้ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าอาจารย์ดู ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วก็มอบเสร็จแล้วเราก็กลับไปตรงนี้
ตรงนี้มีมีกี่หลังอ่ะ
ตรงนี้หลัง
อ่าไหนไปดูหน่อย
แชมป์
ข้างล่าง ตรงนี้ขึ้นให้แป๊บนะ
เดี๋ยว
ติดต่อไปไม่ได้เนี่ยผมนะ
เขาหาช่องทางที่จะไม่ให้สร้างในชุมชนของที่ที่เป็นประเด็นพวกนี้
อืม
เขาจะได้สร้างใหม่สร้างใหม่สบายใจได้
อืม สองสองแสนกว่า
ได้ ครับ งบเนี่ยเขาอนุมัติให้อยู่แล้ว
แต่ทีนี้
ครับ
ทีนี้เขามีที่ใหม่ไหมล่ะ
รู้สึกว่าต้องสี่รายมี มีมีที่ใหม่แล้ว
มีที่ใหม่อยู่แล้วแต่ว่าไปสร้างออกนอกพื้นที่ใช่ไหม
ครับนั่นยิ่งดีเลยครับ
อืม
คือเขาจะได้อยู่ระยะยาวเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดกลัวว่าถ้าเกิดไปสร้างในในที่แบบเนี้ยเป็นการสร้างใหม่เนี่ยพอเสนอไปเนี่ยเขาเห็นแผนที่ปั๊บไม่ผ่านข้างบนมันจะไม่ผ่านได้
เคเค อืม
นะครับ ผมก็
แล้วประชุมบอกชาวบ้านเขายัง
อธิบายก็เข้าใจ เมื่อกี้อธิบายก็เข้าใจครับ
แล้วชาวบ้านเขาว่าไง
ครับเขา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 ก็เห็นชอบตรงนั้นครับ
ปัญหาจะจัดโซนนิ่งที่อยู่อาศัยใหม่นี่ต้องมีนโยบายมาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ แล้ว ทีนี้ถ้ามันไม่มีที่ใหม่แล้วทำไง ที่ที่ที่ส่วนที่เขามีก็มีแต่ไอ้ส่วนไหนที่เขาหาที่ใหม่ไม่ได้
ครับตรงนี้รัฐบาลต้องช่วยแก้ไขจากนั้นสมัยก่อนที่ว่าจะจัด จัดสรรให้อะไร
นี่เหรอ นี่ตรงไหน
บ้านบ้านของอยู่บ้านอยู่นะครับ
โดนหอบมาฮะ น้ำหอบมา
บ้านไหลมานะครับ
อ๋อ
นี่ฮะบ้านเดิมบ้าน
นี่เหรอ
ครับเจ้าของบ้าน
แล้วน้ำมันพามา ครับ แล้วเสาบ้านยังมีไหม
นี่
หมดแล้ว มาทั้งหลังเลย
ครับ ในร่างผม ทรายหมดแล้ว
แล้วตอนตอนหอบมามีคนอยู่ไหม
คุณอยู่บ้านมา
ออกหมดเลยครับ ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านหมดแล้ว แล้วตอนนี้ไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่บ้านลูก
อ๋อยังมีบ้านลูกอีกหลังหนึ่ง
บ้านหลัง
บ้านอยู่กี่คนอ่ะ
บุคคลครับ
ข้างบนนั่นก็ยังมีเหรอ
คือคืออย่างนี้ครับ
อย่างกรณีข้างบนเนี่ยผมจะผมผมผมกังวลว่าถ้าเกิดนำเสนอไปอ่ะมันเป็นเรื่องของสภาพพื้นที่ด้วย
ใช่ไม่ผ่าน
ครับไม่น่าจะผ่าน
ไม่ผ่านครับเพราะว่ามันเป็นเนินเขา
นะครับสภาพความลาดชันอะไร
เออใช่
ตรงนี้เป็น
แล้วจะทำไงอ่ะจะแก้ปัญหาชาวบ้านยังไง
อ่าตรงนี้ เมื่อกี้จากที่คุยกันก็บอกว่าเขามีที่ที่ว่าทางสำนักสงฆ์หรือทาง ทางว่าอะไรที่จะ
น้องพี่ตำใช่ไหม ไอ้ที่หลวงอาจารย์อะไรนะอาจารย์สุชินอาจารย์ อาจารย์พบ ที่เราไปเจอ
หน้าเจ้า
อันนั้นติดติดอำเภอนิติตำบลจริง
เออเดี๋ยวที่นี้นัดกันเข้าไป อ๋อเราไปปลูกที่นั่นเหรอ
แผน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 สำรองคาดการไว้ว่าถ้าตรงนี้มีปัญหาจะไปก่อน
มันสภาพที่ไม่น่าจะงบ
ผมเหรอ ผมเหรอ
อยากให้เอาไว้ก่อนนะสองแสนกว่าบาท
เยอะนะ
จะได้หา
พี่บอย
ก็เอาตรงนี้ที่หนึ่ง
นั่นก็ก็พยายามพูด
เออไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียสิทธิ์ไง บ้านพังด้วยแล้วแถมงบก็สูงด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ปลูกไม่ได้ด้วย
ที่วัดหน้าเจ้าฐานคือจัดลบอะไร
เขาเขา
ถ้าคนที่ไม่มีที่อยู่นะ
สมภารก็บอกเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
รับพื้นที่
ตรงนั้นมันกว้างอยู่แล้วฉันฉันเคยเข้าไปอยู่แล้ว
ครับซึ่งนั่นแหละที่
แต่ว่าตรงนั้นมันเป็นที่สปกใช่ไหมท่านนายก
บอกอย่างนั้นบอกสปกแต่มันมีเพลงหนึ่งด้วยใช่ไหมที่สุราษฎร์ มันอยู่คนละฝั่งคลองนะ
อ๋อฝั่งแต่ว่ามันอยู่คนละเขต
มันอยู่คนละจังหวัดแต่มันคนละฝั่งคลองกันมันของไอ้
ตรงนั้นน้ำก็แทงนี่ ฝั่งตรงข้ามอ่ะฉันก็ข้ามไปนะ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะขึ้น ขึ้นขึ้นไปข้างบน
ขึ้นไปข้างบนอีกเหรอเพราะเราเดินไปดูทั่วก็มีแต่น้ำแทงทั้งนั้น
เราไม่เกี่ยวว่าเหม็นดีนะเราเกี่ยวเจ้าของก่อนนะ หรือ
ซุงเซิงอยู่ใต้ถุนบ้านมันเต็มไปหมดเลยอ่ะตอนฉันเดินไปอ่ะ มันก็ลำบากเหมือนกันอ่ะตรงนั้นไม่เห็นว่าเขาจะให้ออกเลยนะ ไอ้ไอ้ไอ้ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
เออ นั่นแหละทางน้ำเลยล่ะ น้ำไหลออกมาเลยล่ะ
ตอนนั้นมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเส้นทางให้หมดแต่ตอนนี้ก็เป็นลำธารเล็ก
ๆได้
มันขึ้น
เอามาเดี๋ยวจะไปต่อเอามาเอาไปรับตรงตรงไหนบ้านอยู่ตรงไหน พาขึ้นไปบ้านตรงไหนที่บ้านเราปลูก เอา เอาตรงนี้ได้ไหมขึ้นไปที่บนนี้ได้ ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นปูแล้วมันปู
เออขึ้นทางไหนดี
ฝั่งนี้ได้ไหมครับปู่ทางนี้ครับปู่
อ่าทางนี้ไปก่อนเจ้าของบ้านพา เอ๊ะมาซองมา
เนี่ยบอกเจ้าหวานเลยครับเจ้าหวาน
แล้วแล้วเราอยู่กันกี่คนล่ะที่บ้านทำอาชีพอะไร ลื่นนะครับอันนี้บ่ออะไรเนี่ย
บ่อปลาครับ
เหรอ โอ้เลี้ยงปลาด้วย แล้วไม่กักน้ำอยู่แม่เนี่ย
กักอยู่ครับ
หน้าแล้งอ่ะ
ครับเอาน้ำใส่เรื่อย
เหรอ อันนี้คือบ้านเหรอ อ้าวเวรละ
คือเมื่อก่อนเป็นลำห้วยอยู่ตรงโน้นครับ แล้วทีนี้บ้านบริเวณที่บ้านอยู่ตรงนี้ ตอนนี้น้ำเปลี่ยนทาง
คือนี่นี่คือคือที่ตั้งบ้านเขาแล้วน้ำมาพาเอาบ้านเขาลงไป ห้วยมันอยู่ริมนู้น มัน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  มันอยู่ใกล้ด้วยละดินมันขับสไลด์น้ำลงมา แล้วเราปลูกทุเรียนปลูกยางอ่ะ ของใครอ่ะ อ๋อ อ่ะ มา ทั้งหมดเลยอ้าว เป็นกำลังใจช่วย เอาวางไว้ก่อนเลย วางไว้ก่อนเอาตรงไหน น้ำท่วม อันนี้ อันนี้เป็นยาแก้ไข้นะกินครั้งละหกเม็ดเป็นยาสมุนไพรหลวงปู่ทำเอง น้ำ อ้าว แล้วปัจจัย สามพัน บาทเอาไว้ใช้ มันคงช่วยอะไรไม่ได้มากอ่ะแต่เป็นกำลังใจ
มัน
สู้
มันโทความเดือดร้อนเบื้องต้น
บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแล้วก็หาที่ ที่ที่ที่สามารถจะเขาให้งบเราอยู่แล้วอย่าไปปฏิเสธแต่เราต้องหาที่ก่อนไปลง ประสานกับเดี๋ยวหลวงปู่พรุ่งนี้จะเข้าไปที่วัดนั่นน่ะสำนักสงฆ์ ไปด้วยเปล่าเราจะได้จะได้คุยกับหลวงปู่
ไปวันนี้เลย
ฮะ
ไปวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยเดี๋ยวจะได้คุยกับสมภารเขา
เปลี่ยนแผนครับ
เขาสนิทกัน
ถ้าเข้าถ้าออกไปโอ้ไม่ไหว
นะ เออ เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้เนี่ย
เนี่ยทะลุ ทะลุหน้าเจ้าได้เลย
ใช่ไหม
เรามีของมากี่ชุดอะไรตรงไหนมีของกี่ชุดอ่ะ
ครับไปทางนี้ครับ เดี๋ยวในในเรื่องผลของบ้าน
เดี๋ยวป่าไม้อ่ะเดี๋ยวประสานเขาช่วยบอกชาวบ้านให้เขาเข้าใจเขาไม่รู้หรอก
ครับ ครับผม ครับ ครับเมื่อวานชาวบ้าน
ว่าที่ไหนถูกต้องไม่ถูกต้องเขาไม่เข้าใจอ่ะ เขาเขาคิดว่าเขาอยู่มานานแล้วไงมันตั้งแต่ปีเท่าไหร่สี่หนึ่งใช่ไหมมติครม
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่ามันไม่ผิดแต่ว่าโดยหลักแล้วมัน มันที่ทำกินไม่ได้ที่อยู่อาศัย
ใช่ครับ
เขาให้ที่ทำกินแต่ไม่ได้ให้ที่อยู่อาศัย เราเข้าใจว่าทำกินด้วยอยู่อาศัยด้วยมันก็เลยเกิดปัญหาอย่างนี้ไง
ครับ
แต่คำว่าที่ทำกินไม่ได้หมายถึงที่อยู่อาศัย
ใช่แต่รู้ค่ะ
แล้วถ้าจะอยู่อาศัยมันก็ต้องไม่ถาวร
ครับ
ไม่ลงหลักปักฐาน คือชาวบ้านไม่เข้าใจไม่มีความรู้แรกๆเจ้าหน้าที่ก็ไม่อธิบายความ
ครับ ครับ มาตั้งแต่สมัยโน้นแล้วครับ
เออนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาดีว่าเรายังรอดอยู่นะไม่มีปัญหา
ครับ
มีใครเป็นอะไรเปล่า สู้ๆ ไปเป็นกำลังใจให้ไปต่อ ทางไหนอีกอ้อมไปไปทางนี้ใช่ไหม ท่านนายกพา
ไปทางนั้นก็ได้ค่ะไปทางนั้นก็ได้
ไปทางนั้นก็ได้เหรอ
ตกทางโน้นสะดวกค่ะสะดวกสะดวกไปทางนั้น
ทางนู้นปลอดภัยกว่า พี่พี่ชื่ออะไรครับ